กสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น เมื่อเราเปลี่ยนโภชนาการของเรา นั่งสมาธิประจำ ออกกำลังกายประจำ การนั่งสมาธิ ไม่ต้องเป็นพระนะ ไม่ต้องเป็นแม่ชีก็ได้ แต่ที่เราจะพูดถึงการนั่งสมาธิมันดีสำหรับจักระ หน้าผากของเรา หรือจักระกระหม่อมก็ถูกต้อง แต่มันลึกกว่านั้นนะ ขอยกตัวอย่าง เมื่อเรานั่งสมาธิต่อเนื่อง การสื่อสารของเราจะดีขึ้น เพราะว่าเราเข้าใจตัวเอง เราเข้าใจผู้อื่น เราจะสื่อสาร เพราะขึ้นที่เหมาะสมมากขึ้น แสดงว่าจักระ คอของเรากำลังดีขึ้น ตัวอย่างอีกหนึ่งอย่างหัวใจของเรา เมื่อเราเลิกกินผลิตภัณฑ์สัตว์ แสดงว่าเรามีเมตตากรุณามากขึ้น เราเห็นอกเห็นใจของสัตว์ เราไม่ทำร้ายเขาแล้ว แสดงว่าเรามีความรักมากขึ้น อันนี้พิสูจน์ได้ว่าจักระของเราก็ทำงานดี แนวดี ไม่ใช่แนวร้าย จิตของเราไม่มืดแล้ว มันสว่างดี เพราะว่าเรากินผลไม้กับผักที่ดีสำหรับสุขภาพของเรา แล้วไม่ทำร้ายใคร อาหารประเภทแบบนี้ก็มันจะช่วย การกินง่ายกว่า การย่อยง่ายกว่า อันนั้นจะพัฒนาจักระ3จักระ2จักระ1ของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น เมื่อเราเปลี่ยนโภชนาการของเรา นั่งสมาธิประจำ ออกกำลังกายประจำ ขอเสริมอีกหนึ่งอย่าง เป็นเรื่องโซเชียลมีเดีย คุณเองในหนึ่งวันเล่นโซเชียลมีเดียมากขนาดไหน แม้ว่าดูวิดีโอหรือดูรูป กี่ชั่วโมงนะ รู้1 2 3 4ทั้งวันเหรอจริงเหรอ เล่นโซเชียลมีเดียทั้งวัน แต่เมื่อเราเล่นโซเชียลมีเดียทั้งวัน มันจะให้ขยะสะสมในจักระกระหม่อมของเรา ในจักระหน้าผากของเรา มันจะให้มีมลพิษเยอะมากเยอะมากในร่างกายในจิตใจของเรา ต้องใช้โซเชียลมีเดียน้อยลง น้อยลง น้อยลง แล้วคุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น อันนี้จะแสดงว่าจักระก็พัฒนาจริงๆจักระก็เปิดจริงๆ